แปดหมื่นหกพันสี่ร้อยวินาทีคิดถึงคิดถึงคิดถึงเธอทุกที
แล้วถ้าเราชอบเขาอะเราแบบบอกไปไหม
เราทำยังไงก็ได้เพื่อให้เขาจีบเราทำยังไงก็ได้เพื่อให้เขาจีบ
อ่า ไอ้ไอ้อย่างนั้นไอ้ยังไง
สมมติเรารู้ว่าเขาอยู่ทุกวันอาทิตย์ที่ร้านนี้
อ่า
สมมติสมมติเราก็จะทำ research แล้ว เราทำ research ก่อนแล้วเราทำเรื่องบังเอิญให้มันเกิดขึ้นจริงอะ เอ้าอะไรอย่างนี้
เอาจะเอาต้อง
เขาอะ วางแผนให้ผมล่อให้ผมเข้าไปทักเขาพยายามเดินแบบเดินมาฉลับหน้าฉลับซ้ายฉลับขวาแล้วก็มามาแบบ ทำเป็นแบบคือรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวผมจะมาทักอะไรเงี้ยแล้วก็ทำเป็นแบบ ทำให้แบบผ่านตาบ่อยๆอะไรเงี้ยนะ
นี่เร็ว
เขารู้อยู่แก่ใจเขารู้อยู่แก่ใจ เขาอยากคุยกับผมมานานแล้ว
ใช่ไหม
ใช่เหมือนพอผมเข้าไปคุยเขาก็ได้ใจเขาก็
ก็เลยคุยใหญ่เลย
ใช่ก็เป็นคนอย่างนั้นแหละทำเป็นเก๋ไก๋ทำเป็นแอบฟอร์ม
อ๋อเป็นอย่างนี้เนาะ
คือคือคือพอเข้าไปทักผมยิ้มเงี้ย
เอ้ยยิ้มอ่ะ เฮ้ยสุดก็คุยกับฉันก่อน
สวัสดี เราพีพีอะไรเงี้ยก็แบบยิ้มอาการออกอาการออกแล้วหลังจากนั้นเขาก็ตีซีผมเลย เขาก็เฮ้ยเป็นไงเลยที่ไหนกินข้าวเปล่ากลับไงเนี่ย ตีซีผมเลย คือจริงๆอยากรู้จักผมมานานแล้วไง
เราเล่นตัวหน่อยไหมเขาอยากรู้จักอะไร
ผมผมไม่เล่นตัวผมเป็นคนปกติอยู่แล้วถามมาก็ตอบชวนก็ถ้าว่างก็ไปถ้าไม่ว่างก็ไม่ไปเลยผม
อ่ะแล้วเขามาชวนแล้วทำไมต้องไปแล้วเขามาชวนแล้วทำไมต้องไป
ฮะเอ้า ก็เป็นคนมีมารยาทไง จะปฏิเสธไปหมดมันก็จะหาว่าใจร้ายใจดำเกินไปเราก็ต้องคอยตามไปบ้างบางทีก็เออเออเห็นอยากรู้จักเรา
อยากไปด้วยอยากไปด้วย
อยากเรา ชวนชวน ชวน
คุยเธอเป็นคนอุ้ยเธอเลิศเธอเลิศเธอเลิศ